สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ showcase ของสถาบันมาบานนะครับ ที่เราทำร่วมกับบริษัท ซี แวค แล้วก็ Unibot นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น showcase ในเรื่องของ Quality Control ด้วยระบบอัตโนมัตินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลักการก็คือว่าเราจะเอาหุ่นยนต์เนี่ยหยิบชิ้นงานนะครับ แล้วก็ feed ชิ้นงานเข้าไปในเครื่องสแกน สอง มิตินะครับ อันนี้เป็นเครื่องของบริษัท ซี แวค นะครับ เป็นการทำการสแกนด้วยแสง แล้วก็ผลลัพธ์จะไปโชว์ที่ซอฟต์แวร์ที่อยู่หน้าจอนะครับ ขออนุญาตเริ่ม run robot ให้ดูนะครับ หุ่นยนต์ Unibot นี่ก็มีมูลค่าประมาณ สามแสน บาทนะครับ ก็จะทำการหยิบชิ้นงานนะครับ แล้วก็ feed เข้าไปในตัว SCANNER นะครับ เชิญมาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ ใช้เวลาสแกนด้วยแสงเนี่ยไม่กี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับ เครื่องก็จะทำการสแกนนะครับ ตรวจสอบขนาดนะครับว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าหลังจากผลิตมานะครับ อันนี้ก็คือสแกนเรียบร้อยนะครับ ผลลัพธ์ก็จะโชว์นะครับ ระหว่างที่ผลลัพธ์โชว์หุ่นยนต์ก็จะหยิบชิ้นงานออกนะครับ แล้วก็หยิบชิ้นงานถัดไปเตรียม feed เข้ามาทำเป็น loop ต่อเนื่องไปลักษณะนี้นะครับ นี่มาดูที่หน้าจอนิดนึงครับ ตัวซอฟต์แวร์ที่โชว์เห็นไหมครับว่าจะโชว์เปรียบเทียบระหว่าง ขนาดที่ เป็น actual ที่วัดได้กับตัวขนาดที่เป็นมาตรฐานที่เราเซตกำหนดไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวก็คือแสดงว่า deviation เนี่ยไม่ได้เกิน band ที่กำหนดไว้นะครับ คือได้มาตรฐานนั่นเองนะครับ จากเมื่อก่อนที่เราต้องมาวัดด้วยเครื่องมือแบบ manual เนี่ยใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าเมื่อเราประยุกต์ใช้ระบบอัตโนมัติเข้ามานะครับ จะเห็นว่าการตรวจสอบคุณภาพเนี่ยทำได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง showcase ที่เห็นการประยุกต์ใช้และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในภาคอุตสาหกรรมจริงได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม